โอเคครับท่านผู้ชม ผมคิดว่าผมต้องรีบหาอาหารเลยตอนเนี้ย ขนาดผมมาถึงไบโอมนี้ผมยังต้องลำบากอีก ไม่มีอาหารกินแล้ว โอ้ย
My weakness comes and goes.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมบอส Four Tap นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Minecraft นะครับผมในซีรีส์ Minecraft หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง นะครับผมเอาชีวิตรอดกับไอ้บอส Four Tap นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้ก็อัดต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะคือผมหาอะไรไม่เจอจริงๆว่ะทุกคนผมต้องฆ่าหมีอีกแล้วว่ะ เพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคเจอหมีละเฮ้ยมันมีลูกด้วยอะทุกคนผมไม่อยากฆ่ามันเลยแต่ว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นเออเออ เออ ขอร้องเถอะแบ่งปลาให้ฉันหน่อยนะ เอ๊บ ขอบคุณครับ โอเคผมต้องใช้ทรัพยากรในการวิ่งนะครับท่านผู้ชมนะคือมันไม่มีอะไรให้ผมจริงๆนะครับทุกคน ลำบากมากเจ้าหมีน้อยขอโทษนะ ลองไปให้เอ่อคนที่เหลืออยู่อ่ะในครอบครัวดูแลนะเข้าใจไหม เดี๋ยวถ้าเกิดมีวันใดวันหนึ่ง ถ้าเกิดฉันมีของอะไรดีๆฉันจะกลับมารับแกนะโอเคปะ จะพาไปอยู่ด้วย โอเคตอบแล้วเข้าใจเจอกันโอ้ยทุกคนดูดิแม่งเออไอ้นี่โคตรดีอ่ะเขาเรียกว่า ฟิสิกส์นะครับผมฟิสิกส์ กินไปสองตัวยังไม่เต็มเลยขนาดผมเผาแล้วนะ ขอร้องเธอเจอเธอนะครับสำหรับ biome ข้างหน้าสาธุ พายเรือครับตามล่าหาวันพีซ เดี๋ยว มันมี ความนี่ของ shader เหรอเขาเรียกว่าอะไรอะ ความ bug ของ shader นะเมื่อกี้ เห็นเป็นน้ำปกตินะครับเป็นช่องๆ เอ้ยไปไม่ได้ โอเคโอเคครับเดี๋ยวเราจะต้องทำการพายเรือยาวๆไปเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ จนกว่าเราจะเจอคืนนี้เราอาจจะไม่พักนะครับท่านผู้ชมนะเพราะถ้าเกิดพักก็จะเสียเวลาอีกนะครับ ผมว่าจะตามหาไปยาวๆเลยเพราะเราอยู่บนเรือ มันคงจะไม่มีผีพายมาดึงลากอะไรผมไปหรอก โอเค โอเคครับท่านผู้ชมผมก็จะเดินหาต่อไปนะครับผมท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ผมมีดาบแล้วด้วยอ่ะถ้าเกิดมีตัวอะไรมาผมน่าจะสู้มันได้นะครับท่านผู้ชมนะโอเค เดี๋ยว ผมขอตัดเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมครับค่ำคืนแสนหนาวเหน็บผมเจอแล้วนั่นผมเจอแล้วไบโอม โอ้ผมดีใจครับทุกคน แต่ผมเจอ skeleton ด้วยผมจะไม่เข้าไปยุ่งกับมันแม่งมันใส่มันใส่เสื้ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ใส่ชุดด้วยอะโอเคครับผมจะไปโอ้ยเยอะเกิน โอ้อย่าเข้ามาใกล้กูโอ้ no ไม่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 วิ่งไม่ได้แล้ววิ่งไม่ได้แล้วตอนคืนแล้วด้วยนะครับท่านผู้ชมบันเทิงแล้ว อุตส่าห์เจอไบโอมดีๆ ส่วนเฮิบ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 โอเค เลือดนัก พี วี พี ยังอยู่ในตัว โอเคครับท่านผู้ชม ผมคิดว่าผมต้องรีบหาอาหารเลยตอนเนี้ย ขนาดผมมาถึงไบโอมนี้ผมยังต้องลำบากอีก ไม่มีอาหารกินแล้ว โอ้ยแซดได้โบมาก แต่ว่าก็ถือว่าเป็นโชคดี เออนี่ไงหมู สวยครับ ขอหน่อยนะเนื้อ โอเค ขอหมดเลย หิวตอนนี้หิว หิวโซ หิวโซมาก หมูเหอะ ซอมบี้อย่าเพิ่งมา ซอมบี้ ขอผ่านคืนนี้ไปให้ได้ก่อน เออ เออ คีคิดเข้า โอ้ โอเค โอเค ขอหน่อยนะ หมูน้อย โอเคครับ ทุกคน เข้าเหมือนเดิมครับ ปิดไว้ ตรงนี้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่า นี่นะครับ ผมปักไว้ข้างนอกอันนึง ปักไว้ข้างในอันนึง ตรงนี้เป็นเหมือนกับหน้าต่างนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค ถือว่าเราสำเร็จแล้วภารกิจในการหาไบโอม ต่อไปคือสร้างบ้านนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราตอนเช้าน่าจะสร้างบ้านได้สบายอยู่นะครับผมท่านผู้ชม โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยมาก โอเคครับ กินก่อนเลย เดี๋ยวตุย นี่มีเนื้อหมูโยกอัน อุ้ยนี่มัน Enderman oh my gosh หลบมันเลย ถ้าเกิดมันเห็นเรามันจะตุยได้นะครับผม หมายถึงว่าเราเนี่ยจะตุยได้นะไม่ใช่มัน มัน warp มาหักคอทำยังไงอะผมนี่เสียง skeleton อยู่ซ้ายมือนะครับท่านผู้ชม ไม่ไม่ก็อยู่บนหัวผมนี่แหละนะครับ โอเคได้เนื้อหมูมาละ กินเลย อร่อยมาก โอ้เนื้อหมูเพิ่มมือเยอะจัด เผายาวไปนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค ระหว่างเผาผมก็ขอนอนหลับละกันนะครับผมท่านผู้ชม วันนี้ก็เดินทางมาอย่างยาวไกลนะครับผมท่านผู้ชมนะ โอเคครับ เจอกันตอนเช้าครับทุกคน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนนะ เจอกันครับโอเคครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ผมคิดว่าจะเริ่มเช้าแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค ออกจากถ้ำเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมในสุดก็เช้าแล้ว วู้ฮู้ โอเคครับ ตอนนี้มี โอ้โห skeleton รอเลย รอเราอยู่เลย มาดิ มาว่ะ มาว่ะ skeleton มาบวกกันสักตั้งหนึ่ง อยู่ไหนอะเฮ้ยเขาบอกขวาน เออ นี่โดนไฟไปด้วย ตาย โอเคครับทุกคน เฮ้ย ซอมบี้ เออ โอ้ยไปติดไฟ โอ้ยติดติดไฟ โอ้ตกใจ บ้าเอ้ย โอเคครับตอนนี้ผมขอตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไม้คือเราต้องการเยอะๆเลย ผมเชื่อว่าเดี๋ยวผมจะ ทำการสร้างบ้านแถวๆแถวๆนี้นี่แหละนะครับผมในไบโอมนี้นี่แหละนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ยหอมกลิ่น หอมกลิ่นธรรมชาติ เหม็นกลิ่นน้ำแข็งมากตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนะ กลิ่นน้ำแข็งนี่คือแบบเอือมไปเลยนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่อยู่กับไอ้น้ำแข็ง ไบโอมนั้นมานาน
Two thousand years later.
นู่นครับผมเจอไฟไหม้ป่าครับตรงนู้น หลังจากที่ผมตัดไม้มาได้ห้าสิบหก ห้าสิบแปดนัน โอ้โห ไฟไหม้ป่าไม่น่าเลย ป่านี้ออกจากอุดมสมบูรณ์ เฮ้ยผมเจอแกะ สู้ครับ ผมเจอแกะ แล้วทุกคนรู้ใช่ไหมว่าทำไมผมถึงดีใจเพราะผมเจอแกะ เพราะว่ามันสามารถ เอา วูมันหรือว่าขนมันนะครับผมเอาไปทำเป็นเตียงนอนได้นะครับท่านผู้ชม ใช่ ผมรู้สึกว่าเขาปรับให้แกะมันโหดขึ้นหรือเปล่าวะแบบถึกขึ้นนะไม่ใช่โหดขึ้นเนี่ยปกติอะ ถ้าเกิดเป็นดาบเนี่ยคีทีคือแกะตายแล้วนะเดสมอลลี่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าอันนี้คือ แกะไม่ตายนะท่านผู้ชมเขาอาจจะปรับให้มัน ถึกขึ้นนะครับ ผลทายาทขึ้นโอเคผมเชื่อเลยว่าผมจะไม่สร้างบ้านแถวนี้เด็ดขาดครับตรงเนี้ยเพราะว่ามีไฟนะครับท่านผู้ชม ความจริงไบโอมนี้มันก็ไม่ได้เป็นไบโอมที่ดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมนะมันเป็นเหมือนป่ามากกว่านะครับมือเหมาะกับการที่ เราจะมา ทำการตัดไม้นะครับท่านผู้ชมนะ โอเคเราว่ายน้ำดีกว่าดำน้ำมันจะน่าจะไวกว่าปึ๊บ โอเค ฆ่าปลาเลยเออความจริงเมื่อกี้ในน้ำนั้นเราก็ฆ่าปลาได้นี่หว่าผมคิดคิดไม่ทัน คิดไม่ถึง โอเคครับตอนนี้ตัดไม้ไปเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าเราบ้านเรานี่คือต้องใช้ไม้เยอะจัดๆนะครับท่านผู้ชม โอเคผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราเดินตรงไปเนี่ยมันน่าจะมีจุดที่เป็นแบบให้เราสร้างบ้านได้ดีนะครับโอเค ผมจะทำการเอาพัมกินไปสักสองอัน เพื่อในการแบบ เผื่อ เผื่อเอาไปปลูกไว้หน้าบ้านเป็นแบบแฟชั่นอะไรอย่างนี้เล็กน้อยตกแต่งเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอเค ถือว่าไม่ได้ดีมากนะครับสำหรับตรงนี้แต่ก็ดีดีกว่าน้ำแข็งนะครับท่านผู้ชมนะ ดีมันมีแต่ป่าผม ถ้าคือดีสำหรับผมคือผมคิดว่าแบบที่ราบนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ทางล่างนี้เหมือนจะมีถ้ำเลยทุกคน ว้าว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  น่าลงน่าลงน่าลงผมว่าถ้ำตรงนี้นะอาจจะใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมเหมืองตรงนี้เหมืองใต้น้ำ นะครับ หรือผมจะสร้างบ้านแถวนี้ดีวะ โอเคครับทุกคนผมว่าผม ตัดไม้ตรงนี้แล้วสร้างหมดเลย เนี่ยตัดไม้ตรงนี้ให้หมดแล้วเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะมีเหมืองใต้น้ำนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆก็แปลว่าเรามีเหมืองใต้บ้านเลยนะครับไม่ต้องไปไกลใช่ แล้วเวลาเราจะเอาอย่างอื่นเราค่อยออกเดินตามหาเอานะครับท่านผู้ชม เออความจริงตอนนี้ที่ผมต้องการก็คือไก่นะครับผมใช่ไก่ ไก่ก็ต้องการตอนนี้ ผมคิดถูกเลยไหมเนี่ยที่สร้างบ้านตรงนี้เนี่ย มันจะลำบากอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดสร้างบ้านตรงนี้คือ คอกสัตว์นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดผมแบบจะเอาสัตว์มาผสมพันธุ์กันหรือว่าทำฟาร์มวัวซิตี้เหมือนกับ หนึ่งจุดสิบสอง จุดซีรีส์ หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง หรือจุดหนึ่งนั่นแหละตอนนั้นนะครับเอาฝนตกบันเทิงละโอ้โหแล้วฝนตกแล้วฝนตกไง แล้วคือพวกมอนก็เกิดได้ตายไอ้บอสตายอย่างงี้บอสตายต้องรีบสร้างบ้านละ มันมาตกอะไรวันนี้เนี่ยฮะ ถามจริง มาตกอะไรวันนี้ ไอ้ฝนเวน ไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยผมต้องตัดไม้ให้เสร็จนะครับผมท่านผู้ชม ไอ้บ้านเราอยู่เนี้ยแหละนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ขาดอีกจริงๆก็คือไก่ไก่นะครับผมอืมเพราะว่าที่ผมมองว่าขาดไก่เพราะว่าผมอยากทำอ่าเจ้าไอ้นี่นะครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ สมุดจดบันทึกนะครับเราจะได้รู้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมไม่อยากขี้เกียจไปจดนอกเกมไงเพราะว่าไอ้ที่จดนอกเกมมันมีอะไรหลายอย่างนะครับผมรหัสเยอะแยะนะครับใช่มันจะไปทับกันนะ ผมเลยอยากจดในเกมมากกว่าด้วย Oh my gosh โอเคเดี๋ยวผมจะปักไว้เลยว่าผมจะสร้างตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราต้องรอให้เจ้านี่ให้หายให้หมดก่อน ใบไม้ ผมว่ามันดีขึ้นนะครับผมท่านผู้ชมสำหรับเกม Minecraft เนี่ย ผมสังเกตได้ว่าสิ่งที่ เจ้า ใบไม้มัน drop ลงมานะครับมันก็คือกิ่งไม้นะมันมีกิ่งไม้ด้วยนะในการ drop ลงมานะครับท่านผู้ชม เออผมว่ามันดีตรงนี้เนี่ย ใช่เพราะว่าปกติความจริงอะถ้าเกิดเป็นใบไม้ความจริงมันต้องมีกิ่งไม้ drop อยู่แล้วเนี่ย stick นะครับท่านผู้ชม เออโอเค ผมว่าผมได้จุดสร้างบ้านละนะครับตรงนี้ถึงแม้ว่า <laughs> มันจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะตรงนี้อืมได้อยู่แหละนะครับ โอเคเรามีไม้เยอะอยู่แล้ว อ่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะขุดไม้ให้หมดเลยแล้วกัน ให้มันเป็นหน้าดินเดียวกันนะครับ ใช่โอ้โหทำงานในวันฝนตก สภาพนี่มันช่างดีซะเหลือเกินนะ โอเคครับทุกคนผมเกลี่ยหน้าดินเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็ดูดีขึ้นนะแล้วประเด็นคือผมเจอสควิดนะครับผมท่านผู้ชมหมึกนะครับโอเคผมจะลงไปจัดการมันก่อนเลยเพราะว่า เราต้องผมต้องใช้นะหมึกอะอย่างที่ผมบอกผมจะอยากทำสมุดนะครับท่านผู้ชมอุ้ยแม่งพ้นหมึกด้วย บ้าเอ้ย ทำไมหมึกมันจับยากกว่าเดิมเนี่ย เมื่อก่อนจับง่ายนะ ฮึบซ้ายโอเค ได้หมึกมาแล้วสามอันพอครับพอแค่นี้พอเลย ดำน้ำไปครับด้วยความรวดเร็วผมว่าอยู่ตรงนี้ถึงแม้ไม่มีหมูไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเราหาปลากินกันก่อนได้นะครับเออเดี๋ยวฟาร์มปศุสัตว์ค่อยทำเอาละกันนะครับท่านผู้ชมนะโอเคผมก็จะสร้างบ้านฉบับฉบับสไตล์ โฟแท็บนะครับผมฉบับสไตล์ไอ้บอสเนี่ยแหละนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่สวยมาก รู้อยู่ว่า ผมสร้างบ้านเก่งขนาดไหน นี่ศิลปะไม่รู้ว่าจะได้เกรดอะไรเลยนะตอนเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าห้าก็ได้มั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ครับ ครับ ผมใช้ไม้เยอะจัดจริงๆนะเนี่ย ตรงนี้จะเอาเป็นบ้านให้ใหญ่ๆเลย โอเค ว่าจะสร้างเป็นสองชั้นนะผมท่านผู้ชมนะ ยาวเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย เอาสักแค่สิบพอ ลืมนับเลย นับแป๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตรงนี้ สามอันนี้ไม่เกี่ยว อ้า ปวดใจกับการสร้างบ้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเราเป็นอะไรอ่ะ เออ บั๊กไง shader bug ไงท่านผู้ชมนะ โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถึงปะโอเค ดีจริงๆที่ขุดที่ตัดไม้มาเยอะ มาเยอะนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยบ้านเรา เฮ้ย ได้อยู่นะ แต่ผมว่ามันยาวน้อยไปหรือเปล่าวะ หรือมันก็พอดีวะ น่าจะพอดีแหละ ใช่ปะ ไม่รู้ว่าพอดีไม่พอดีก็สร้างไว้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับ เนี่ย อย่างที่บอกไปนะครับ คือไม้เราต้องใช้เยอะนะครับ ผมเป็นคนสร้างบ้านไม้เปลืองมาก แล้วรอบๆเดี๋ยวก็จะทำเป็นกระจก เอ้า บันเทิงละ ไอ้ตรงนี้มัน ไอ้นี่ขาดไปบล็อกนึง ความสูง บ้าเอ้ย บ้านอะไรวะเนี่ย <laughs> เรื่องสถาปัตยกรรมวิศวกรรมในการสร้างบงสร้างบ้านออกแบบบ้านนี่ อย่ามาคุยกับไอ้บอสนะครับคุณผู้ชมไม่ไหวอะ โอ้โห ปวดใจมาก โอเค อ่า เดี๋ยวตรงนี้เราจะปิดไปก่อนเลย เฮ้ย ผมว่าผมขี้เกียจตัดไม้ว่ะ ตรงนี้เดี๋ยวปิดเป็นไม้แปรรูปไปละกันนะครับท่านผู้ชม โอเคนี่พอเราทำเป็นไม้แปรรูปมามันจะไอ้นี่ขึ้นนะ และมากขึ้นด้วย แล้วเดี๋ยวผมว่าผมจะต่อชั้นสองนะ ขึ้นมาข้างบนเนี่ย เดี๋ยวต้องทำในภายภาคหน้า ตอนนี้ทำไปก่อนอย่างนี้ เสร็จ เรียบร้อยครับทุกคน บ้านของไอ้บอส เรียบร้อย แล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลย ชึบ ชึบ แต่ไม่พออ่ะ ไม่พอ ไม่พอ เนี่ยไม้ที่ที่ดอมๆมา ตอนนี้น่าจะตอนคืนแล้วด้วยนะเนี่ยทุกคน นี่ที่ผมขุดถ่านมาเพื่อการนี้เลย วางวางไปเถอะท็อตนี่วางไว้เลยรอบบ้านนี่ไม่ต้องเกิดนะ ถ้าเกิดมอนตัวไหนเกิดเดี๋ยวโดนนะ ไม่อยากทำร้ายนะไม่อยากจะทำร้าย นี่ปักไว้เลย ห้ามเกิดเด็ดขาดในบ้านก็ห้ามเกิด นี่ตรงไหนมืดนี่ห้ามมืดห้ามมืด นี่ท็อต นี่ครับท็อตมีไว้เพื่อการนี้ครับปักแม่งไว้ให้หมดแหละนะครับท่านผู้ชมนะมอนมันจะเกิดอะ นี่ปักไว้เลยแล้วผมพูดเลยว่าไม้ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะเตียนนะครับเดี๋ยวจะเตียนนี่มาแล้วนะตัวนึงอะ มาว่ะมาว่ะ มาว่ะอ้ามาว่ะ โอเคครับทุกคนในบ้านเราไม่น่าจะมีเกิดแล้วนะสำหรับเจ้าซอมบี้ผีดิบต้นตีเลยทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมนะโอเค เฮิบเรียบร้อยเฮิบเรียบร้อยปึ๊บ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 แล้วอ่ะโอ้โหไม่สวยเลย อ่าฮ่าเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ส่วนขอบขอบนี้เดี๋ยวเราทำการทำเป็นเจ้าสิ่งที่เรียกว่า ประตูค้ำไงวะเนี่ยนี่ประตู ทำเป็นสิ่งที่เรียกว่าไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง กระจกกระจกแบบเป็นบานนะครับเป็นกระจกบาน เฮ้ยมาได้ไงอะ ไม่ใช่ละไอ้นี่มาได้ไงเนี่ยฮะฮะมาได้ไง มาก็เหมือนให้เอาเวลอะ โอเคครับทุกคน เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมบ้านเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับ แล้วผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าผมมีวูไงผมมีวูเฮ้บ เฮ้บได้มาแล้วเตียงนอนเลยนอนนอนเอาเตียงไว้ตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกันครับครับ อ๋อ เช้าที่แสน สงบสุขนะครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่ แล้วตรงนี้ผมจะทำเป็น อันนี้ด้วย น้ำนะครับท่านผู้ชม เหมือนกับตอนที่ผมเล่นกับน้องๆใน live stream นะครับผมใช่ จะเอาอันนี้มาปักปักปักไว้นะแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีถังน้ำนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราปลูกไว้ก่อนแล้วกันตรงนี้เพื่อให้มันเจริญเติบโตจะได้เอามาทำเป็นไอ้นี่สวยงามแล้วก็สามารถใช้งานได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอ craft สิ่งที่เรียกว่ากล่องเก็บของหรืออะไร หรืออะไรเพิ่มก่อน โอเคไม้โอ๊กผมจะเอาไว้ใช้ทำการสร้างบ้านนะครับส่วน ไม้สีขาวผมทำการเอาไว้ในการ สร้างกล่องเดี๋ยวทำไมเป็นเงี้ย โอเคเรียบร้อยครับเก็บของที่ไม่จำเป็นเข้าไป อันนี้ก็ไม่จำเป็นละทิ้งไปเลยแล้วกันบ๊ายบาย ส่วนไม้เดี๋ยวผมเก็บไว้ปลูก เนื้อซอมบี้ไม่ต้องการอะ ปูเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเผื่อใช้ในอนาคตนะครับดินก็เก็บไว้ gravel ทิ้งไปเลยโอเค ประตูประตูประตูเดี๋ยวค้าใหม่ได้ทิ้งไปเลย โบ๊ะ ส่วนไม้นี่เดี๋ยวผมจะแปรรูป แล้วเก็บไว้เลยปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคให้ได้ของในตัวแค่นี้พอนะครับท่านผู้ชมโอเคครับผมท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับ Minecraft คลิปนี้นะครับผมใน part นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะผมก็ชอบกด like กด subscribe กดกระดิ่งผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็เจอกัน part หน้านะครับผม part ที่สามในการเอาชีวิตรอดของไอ้บอฟ โฟร์ แท็บ ใน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง นะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับผมเจอกัน part หน้าครับเจอกันครับถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันครับบ๊ายบายครับ